โอเค คงไม่ลืมกันนะว่าโรงเตี๊ยมเราก็ยังเปิดอยู่นะครับ ซึ่งผมปิดโรงเตี๊ยมไปสัก 2-3 part นั่นเอง ตอนนี้คือยังติดตรงที่ เรายังไม่มีโต๊ะนั่งให้สำหรับชนชั้นสูงนั่นเอง เพราะว่าคือผมเอาไอ้เงินตรงส่วนนั้นไปซื้อโต๊ะที่มันเป็นตัวอัปเกรดขึ้นมานะครับ แล้วก็ เขาไม่ได้ว่าใช่ก็คือโต๊ะส่วนนั้นก็คือเป็นโต๊ะของโต๊ะธรรมดานะไม่ใช่ของชนชั้นสูง แต่ตอนนี้เราอาจจะมีตังค์พอเดี๋ยวผมขอปิดร้านก่อนแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ ของน่าจะเริ่มหมดแล้วเดี๋ยวเราไป จัดเตรียมโต๊ะอะไรเราต่อดีกว่า นี่ปิดเลย ตอนนี้ได้มีต้นทุนแล้วก็คือ ตอนแรกซื้อโต๊ะได้แต่ประเด็นคือมันจะไม่มีตังค์ซื้อไอ้พวกชีสกับไวน์นะ ก็คือเราต้องมีชีสกับไวน์เพื่อขายให้ชนชั้นสูงด้วย แล้วประเด็นคือออเดอร์ส่วนนี้เราก็ต้องมีด้วยพวกเบียร์พวกอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าไม่มีเราก็ลูกค้านี่แบนร้านเราแน่นอน เพราะลูกค้าท่านไหนที่เข้ามาร้านปุ๊บแล้วคือถ้าเขาไม่ได้กินอาหารอ่ะ ก็คือเขาก็จะลดคะแนนร้านเราลงไปอะนะ โอเค ตอนนี้เหลือกี่ที่เหลือ1ที่ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ยังไม่เคลียร์ เก็บตังค์คิดตังค์ทำความสะอาด เฮ้ยสะอาดกริบเอาละ ไปหมดยังไปหมดยังตัวนี้โอเค เอาละเดี๋ยวผมเอาถ้วยชามไป นี่ให้นางฟ้าเราล้างก่อน แล้วก็มาดูก่อนว่ามันจะมี คือผมอยากได้ตะเกียงเพิ่มอะเฟอร์นิเจอร์เขายังอัปเกรดขึ้นมาหรือยัง ไม่ใช่สิอีกที่หนึ่งนี่ของตกแต่ง อยากได้ตะเกียง นี้หมดแล้ว ตะเกียงรู้สึกว่าจะซื้อหมดตั้งแต่พาโนแล้วอุ้ย level up มีเทียนอยู่เทียนน่าจะไว้ประดับแถวๆชนชั้นสูงนะ โอ้แล้วก็มีตะเกียงแบบเทียนแบบใหญ่ด้วยครับเป็นเทียนใหญ่มีกระจกหนึ่งบราน แต่น่าจะส่องอะไรไม่ได้ เทียนเนาะวิ่ราคาแพงเหมือนกันโอเคเดี๋ยวไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ดีกว่าเดี๋ยวนะ ทำไมไม่มีขาย เดี๋ยวทำไมรอบนี้มันไม่มีอ่ะมันมาบางรอบเหรอ มาตอนนี้ก็คือโต๊ะชนชั้นสูงเราได้แล้วเพราะว่าผมไม่รู้ผมได้มาตอนไหนนะก็คือผมไม่ได้ไปซื้อใช่ก็คือ มันอาจจะเห็นเราแบบจนไปหน่อย <laughs> ก็เลยแบบแถมมาให้อ่ะนะ ตอนนี้เราต้อง มันต้องหันหน้าออกมาฝั่งนี้สิ แล้วก็ต้องนั่งติดชิด ติดผนัง นี่แบบ หรูหรากันนิดนึงอ่ะนะ วางแล้วแล้วก็คือตัวนี้ต้องมีออเดอร์ไวน์กับชีสเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยววางอีกชุดหนึ่งก่อนนี่ชุดใหญ่ แต่รู้สึกว่าจะนั่งได้แค่2คน เอาที่ฝั่งนี้นะ ตรงนี้มันมีที่เสิร์ฟอยู่ หันหน้านี่ ครับ ชมวิวขอบหน้าต่าง สวยโลน แล้วก็ตรงนี้เอาเนี่ยชิดติดหน้าต่างเหมือนกันแล้วกัน นี่แบบ กลัวคนเห็นนะว่าเรากิน สมุกสมอมมอมแมมอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบ แอบนิดนึงแอบนิดนึงโอเค แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวต้องไปสั่งพวกของ โต๊ะพวกนี้ผมว่าน่าจะเรามีเฟอร์นิเจอร์ใหม่อยู่เอ้ยเดี๋ยว โอ้นางฟ้าติดบั๊กอีกแล้ว <laughs> ตัวนี้ก็จะเป็น เฟอร์นิเจอร์แบบใหม่ที่มันมีประดับขึ้นอันนี้แบบโต๊ะแบบ4แบบ2มี2ชิ้นเนี่ยคือมันจะหรูหราขึ้น แต่ก็ไม่ได้เพิ่มราคาให้กับร้านนะก็คือราคาเท่าเดิมใช่ ก็แค่มันหรูหราขึ้นนิดนึง ตรงนี้เอ้ยตรงนี้ก็นั่งได้อีกนี่ ตรงนี้อีก แนบชิดติดผนังอีก นี่ ใส่ๆวางๆไปตรงไม่ตรงนี้ไม่รู้แต่วางไว้ก่อน อันนี้ก็น่าจะขยับไป ตรงส่วนนี้ นี่แล้วก็ เอาอีกหนึ่งวางอันนี้เป็นโต๊ะแบบ6โอเค6ที่ เราจะวางกัน เฮ้ยแนวนี้แล้วกันนี่ โต๊ะแบบ4แบบ6ฝั่งนี้ก็มีแล้ว1โอเคมันเหลืออีกโต๊ะหนึ่งแต่รู้สึกว่าจะวางไม่ได้เพราะว่าพื้นที่ ไม่เอื้ออำนวยอันนะงั้นเราก็แค่นี้ไปก่อน เดี๋ยวมาดูของกันไวน์กับชีส เราน่าจะมีแล้ว นี่เข้ามาแล้วไวน์ เราสั่งมาสักอันนี้คือทดลองก่อนก็คือแบบเอามาออเดอร์ลูกค้าก่อนว่าลูกค้าจะเข้าเยอะไหมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าชนชั้นสูงเขาจะเข้าเยอะไหม แล้วก็เอาไว้อาหารนี้มาด้วย <laughs> คือบอกเลยว่ายิ่งนางฟ้าเยอะก็ยิ่งเปลือง <laughs> ใช้เยอะเปลืองเยอะโอเค800ถ้วนนะ เอาละออเดอร์ชุดใหญ่มาแล้ว ใหญ่แค่ไหนก็ห่อใส่ถุงเท่าเดิมนี่โอ้โห เต็มคลังไปหมดทั้งชีสแล้วก็ไวน์อยู่ไหน ไวน์น่าอยู่ในถัง ตรงนี้ออเดอร์เนื้อหมดเดี๋ยวผมว่าต้อง ปรุงอาหารรอลูกค้าซะแล้ว เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันนี่ชีส หน้าต้องกดใส่ไว้เปล่า หั่น หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้ ปับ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 เอาโอเคเต็มได้10ชิ้นแล้วก็อันนี้เป็นไวน์ถ้ารินไว้ก่อนมันน่าจะไม่เสียรสชาตินะ ใช่ต้องลองรินดู เฮ้ยบอกเลยว่าอย่าทำหกเพราะว่าไวน์มันมีค่า คือน่าจะแพงกว่าเบียร์พอสมควร โอเคครบครับ เอาล่ะตอนนี้ก็โซน VIP ก็พร้อมที่จะเปิดเป็นที่เรียบร้อยก็คือตอนนี้ก็รอแค่ลูกค้าเข้ามานะครับเอาล่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็มาดูโซนนี้ก่อนรู้สึกว่าโซนนี้จะเข้าก่อน ไม่เป็นไร เราก็ไปเดี๋ยว ดูโซนนี้เดี๋ยวให้นางฟ้าราชการเดี๋ยวเราไปดูโซน VIP ดีกว่า ปั๊บปั๊บเดี๋ยวเอาของมาให้เขาก่อน เฮ้ยนี่ราคาไวน์กับชีสโอ้35ก็ออเดอร์ใช้ได้เลย แล้วก็ออเดอร์ฝั่งไหนวะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วลูกค้ามาแล้ว เอาเลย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 เอาชีสกับไวน์โอเคได้เลยได้เลยลูกค้านี่โอ้โห2ท่านแรก มาประเดิมใช้ให้กับร้านในส่วนของ ใจเย็นนางฟ้าใจเย็นเขาเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟแล้วใจเย็นใจเย็นทั้งคู่ใจเย็น <laughs> เวลาจะเร็วก็เร็วเกิน โอเคก็มีลูกค้ามาแล้ว2ท่าน ในส่วนนี้เดี๋ยวผมต้องรอดูทิปด้วยว่าเท่าไหร่ ถ้าเป็นแบบราคาธรรมดาก็70ทิปนี่ผมไม่รู้ว่าจะบวกเยอะเท่าไหร่เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกที ไวน์กับชีส อันนี้เขาอาจจะกินน้ำพอสมควรเดี๋ยวเราจะมาเสิร์ฟใน ส่วนฝั่งนี้ด้วยเสิร์ฟ ช่วยนางฟ้าด้วยไม่งั้นเนี่ยวิ่งกัน อุตลุดแน่ ไส้กรอกไส้กรอก เสิร์ฟไม่ทันเราบอกเลยแค่3ตัวเองนางฟ้า เราก็อยู่ในส่วนนี้ไปด้วย ปรับปิดไป อันนี้ไม่มีชานชามอ่ะ อ้าวไปแล้วเอาละรอเช็คบิลอยู่เลย มาดูกันราคาเท่าไหร่87 <laughs> ทิปไม่เยอะเลยก็คือราคาเต็มก็คือ70ทิปน่าจะเป็นทิปของ Y อ้าวทิป Y น่าจะประมาณ เท่าไหร่ไม่รู้อะแต่เรามีทิปอยู่ ทิปนิดนึง ไวน์กับชีส ชีสไวน์ ก็โอเคก็ถือว่าราคามันก็ได้อยู่นะก็ไม่ได้ว่าถือว่าน่าเกลียดเกินไป ก็พอแบบประทังชีวิตร้านเราได้ อันนี้อะไรครับเอาไซโก ลืมหยิบเนื้อมาด้วยเมื่อกี้อ้าวไปไหนแล้ว โอ้ เขาเก็บแล้ว
Hello, anyone?
เอาหนึ่งโต๊ะใช่ไหมหนึ่งที่นี่วันได้เลยครับ ตรงนี้ยังไม่มี ที่นั่งที่เดียวยังไม่มีใครมาเลย หรือว่าวิวไม่สวยเหมือน โต๊ะคู่โต๊ะคู่บอกเลยวิวสวยนะแบบ คุยไปชมวิวไปอะไรอย่างนี้แบบดูคนเดินตามทางอะไรอย่างนี้นะ แบบไม่ต้องสนใจอะไรเลยแล้วก็แบบนี่มันมีฉากกั้นด้วยแบบไม่ต้องกลัวแบบใครมาส่องว่ากูจะกินมุมมามหรืออะไร ใช้ก็เชิญตามสบาย โอ้โห sorry ด้วยที่ร้านผมไม่มี ช้อนกับถ้วยนะครับก็โปรดใช้มือแล้วก็ฟันของคุณเคี้ยวไปแล้วกัน <laughs> เคี้ยวไปก่อน อันนี้อะไรเอาซุป ซุปซุปซุปเดี๋ยวจัดให้ นี่เอาไปแล้วก็เดี๋ยวไปล้างแก้ว จัดไป แล้วก็อุ๊ยโต๊ะยังไม่เก็บเก็บให้เก็บช่วยนี่เก็บ นางฟ้าเก็บ2-3ตัวไม่ไหวเราต้องเก็บช่วยด้วย แล้วก็อุ้ยเนื้อเหลือไม่เยอะงั้นต้องไปหาเพิ่มเอาละตอนนี้เรามีต้นทุนเพิ่มแล้ว ขอสั่งของเพิ่มนิดนึง ร้านเราจะขาดแคลนไม่ได้เพราะว่าร้านเราจะเปิดกันอีกนานอยู่ ก็คือไวน์กับไอชีสอ่ะมันยังพอขายได้อยู่ว่าชนสูงไม่น่าจะมาเยอะ อันนี้เอามาแล้วก็เนื้อเนื้อนี่ส่วนผสมหลักเลย15แล้วก็เอาเบียร์มา แล้วก็ไวน์นิดนึงชีสด้วย ของกินโห360โอ้โห เฮ้ยเมื่อกี้ผมกดซื้อแบบไม่ได้ดูตังค์ด้วยนะก็คือมันเหลือพอดีเลยแบบ เศษแบบหมดเลย เศษหมดอะไรเศษหมด เอาละ เฮ้ยเดี๋ยวส้วมเต็มส้วมเต็ม เฮ้ยมีใครมาอีกอ่ะโอ้คนขอความช่วยเหลือ อะไรกุมท้อง โอ้ เขาต้องการน้ำอีกแล้ว ได้ โอ้โหกุมท้องก็นึกว่าหิวข้าวต้องการน้ำใช่ไหมได้เลย เดี๋ยวผมไปเคลียร์ไอ้ส้วมก่อนดีไหม แป๊บหนึ่ง ลูกค้าเดี๋ยวค่อยเคลียร์ส้วมให้เอาเดี๋ยวมีคนมาขอความช่วยเหลือเราต้องช่วย เอาละ goodbye แล้วก็วันหลังก็ หิวอะไรก็แวะมาด่ะ อันนี้เนื้อกับโอ้ยเนื้อสี่เลยเหรอ โอ้โหเดี๋ยวนะเนื้อพอหรือเปล่าโอเคน่าจะพอ เดี๋ยวไปเคลียร์ส้วมก่อนเผื่อมีใครเข้า เรียบร้อย perfect ไปดูออเดอร์ต่อ หมดแล้วเดี๋ยวมาเสิร์ฟสุกไว้ในส่วนนี้ ไว้ก่อนแล้วก็ไปเอา ไส้กรอก2เนื้อโอเค เฮ้ยเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้มีเวลาเบียร์1นางฟ้าก็ไม่ได้มาด้วยเอ้ยไม่ได้เดินไปดูโซน VIP เลย โซนนี้ก็วุ่นวายกันใหญ่แล้ว โอเค โซน VIP ล่ะ เก็บด้วย โอเคนี่เก็บ ตัวนี้ยังไม่ได้เห็นมาเลยเอาละเหลือแค่ตอนนี้ก็คือเสิร์ฟไวน์ให้ครบ อีก5เอ้ยมาเร็วมาเร็ว คุณผู้หญิงมาแล้วเอาไวน์2ไหมคืออยากขายไวน์มากตอนนี้ อ้าว ทำไมต้องกินชีสกับไวน์ด้วย เอ้ยไม่กินไวน์2คนมีเลยคนหนึ่งกินชีสคนหนึ่งกินไวน์มันใช่หรอ เอาแล้วนางฟ้าติดบั๊กอีกแล้ว <laughs> นางฟ้าจะขึ้นสวรรค์จนลอยจนแบบติดบั๊ก ลอยจนแบบเริงเลย ยิ่งอัปเกรดโรงเตี๊ยมขึ้นเรื่อยก็คือรู้สึกว่าห้องทำงานหรือห้องนอนก็ ยิ่งหรูหราขึ้นตอนนี้มี แบบเก้าอี้นั่งแล้วก็มีนี่มีเหรียญด้วย นี่ก็แบบหรูหราขึ้นตอนแรกไอ้รู้สึกว่า ตู้เก็บเสื้อผ้าจะเปิดไม่ได้แต่ตอนนี้อาจจะเปิดได้แล้ว น่าขึ้นมา แล้วก็ธนาคารส่วนตัวธนาคารกอบลินเอ้ยตรงนี้มีที่นั่งด้วยเฮ้ยย้ายได้ด้วย อาจจะเป็นของตกแต่ง โอเคตอนนี้ปล่อยให้นางฟ้าทำงานก่อนเดี๋ยวตอนนี้คือผมมาดูไอ้ตัวอัปเกรดก่อนนะว่าอัปเกรดได้อีกหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ เรามันถึงขั้นแล้วประเด็นคือมันมี quest อยู่ให้เราเคลียร์ ไม่รู้ว่าจะต้องเคลียร์ quest ก่อนหรือเปล่า ตังค์ไม่พอด้วยโอเคงั้น ที่เหลือเดี๋ยวมาดูเฟอร์นิเจอร์ก่อนว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหม เฮ้ยมีที่นั่งไอ้นี่เอาบวกครับ บวก2 1โอเคมา อย่างละหนึ่งพอตอนนี้มี2 ล้าน 10แล้วก็เดี๋ยวไปดู ของตกแต่ง คืออยากได้ไอ้ไฟอะมานี่ ไฟ กับไฟ ร้านต้องการไฟแบบด่วนๆโอ้600เลยเอากระจกดีกว่า กระจกก็แพงเอาแค่นี้ก็แล้วกัน <laughs> คืองบมีแค่นี้เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้เราเอ้ยไม่สิผมลืมเปิดร้าน ว่าแล้ว2 โมงทำไมไม่เห็นมีใครเข้า แล้วว่าอยู่ รอต้องนาน ออเดอร์ไม่มาสักที ที่ไหนได้ลืมเปิดร้านนี่เอง ยัดใส่คลังเรียบร้อย ของตกแต่งเมื่อกี้ นี่เทียนโอ้โห ดูลาตั้งในโซน นี่ ความสว่าง กับโซน VIP มีทั้ง4อัน ทางเข้าเอ้ยไม่ อันนี้มันมีเทียนเล็กอยู่แล้วงั้น ตรงนี้แล้วกันนี่ โอ้ เจอจ้าซะไม่มี แล้วก็นี่คู่กันเลย <laughs> เฮ้ยมาแล้ว2ท่าน อันนี้ตั้งนี้ไป โอ้โห เดี๋ยวนะโซน VIP นั่นนี่ทำไมเอารอยเท้ามาด้วยอ่ะโอ้ยเราไม่อยากเชื่อเลย อ่ะไม่เป็นไร รอยเท้าก็ ให้ไปเถอะถือว่าเป็นบุคลากรที่ มีคุณค่า โอเคเคลียร์ไปแล้วก็เฮ้ยอย่าลืมวางไอ้นี่ ของเฟอร์นิเจอร์ อันนี้แบบคู่เราวางแบบนี้ได้เลยเปล่า ได้ไหมได้ไหม ผมว่ามันน่าจะไม่ work อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยววางตรงนี้แล้วกัน ไม่ติดกับตรงนี้นะ อุ้ยโอ้โหเป๊ะๆพอดีกันเลย ออกแบบได้ดีสิเหลือเกินแล้วก็อันนี้โต๊ะแบบ นี่ติดหน้าต่างเหมือนเดิม เฮ้ยโอเค แล้วก็อยากได้ไฟแบบนี้ งั้นย้ายเลยนี่ไว้ตรงนี้ ว้าหรูหราและขาเป็ด ไม่มาอีกแล้วสองท่านสองท่านมาอีกแล้ว เอาอะไรดีน่าจะเป็นไวน์กับชีสเหมือนเดิม ผมไม่เอารอยเท้ามาอีกนะ เอาดีๆล่ะ อ้าว <laughs> ยังไม่เดินพ้นประตูแล้วทิ้งรอยเท้าไปซะแล้ว ไวน์กับชีสโอเค นางฟ้าฝากโซนนู้นด้วยเด้อ เดี๋ยวจะเคลียร์โซนนี้ก่อน โอ้โหบอกเลยฮะว่าตอนนี้ แทบจะทำอะไรไม่ทันเลย ขนาดมีผู้ช่วย โอเคเก็บตังค์นู่นนี่นั่น เฮ้ยเดี๋ยวทำไมความสกปรกร้านมัน เกินครึ่งเลย โอ้โห สืบก็พอทนแต่ตอนนี้ความสกปรกมาเยอะเลย เคลียร์เฮ้ยแล้วอยู่ตรงไหนอีก อย่าบอกนะโซน VIP อีกแล้วโอ้โหแล้วพื้น ในโซนของ VIP นี่คือแบบแทบจะมองไม่เห็นรอยเท้า โอ้โห ถ้าขโมยขึ้นนี่ แทบจะจับจุดไม่ได้แล้วว่าเขาอยู่ตรงไหน เอาละมาหนึ่งท่าน จะไวน์หรือชีส เอาละไวน์ใช่ไหม ต้องไปเทไวน์ก่อนยังไม่เทไว้เลย ดีตอนนี้เฮ้ย 2 ทุ่มแล้ว เอาละร้านจะปิดแล้วไหม ร้านจะปิดหรือไม่ปิดนี่มันขึ้นอยู่กับเราอะนะ ซุปหนึ่งเนื้อหนึ่งไส้กรอกหนึ่ง เอา ไป เสิร์ฟก่อนได้ก่อนเสิร์ฟก่อนได้ก่อน เฮ้บอกเลยนางฟ้าแทบจะวิ่งไม่ทัน ขนาดลอยนะเนี่ย นี่เราวิ่งนี้ยังเร็วกว่าเลย โอเค ตอนนี้ ของรู้สึกว่ายังเหลือเยอะอยู่ ในส่วนนี้ ไอ้เหลือซุป เอาแก้วไปล้างก่อน เอาซุปออกมาให้หมด นี่ สองถาดจังด่วน สอง โอเคเต็ม มีใครเอาซุปอีกไหมสองถ้วยเหลือ แล้วก็เหลือส่วนนี้อีกโอเค ไปชีส แกะชีสก่อน นี่เฮ้ยเต็มปรือเฮ้ยเอ้า ชีสลอยได้หรือวะเนี่ย มันไม่มีส่วนถาดตรงนี้ แล้วทำไมมันลอยออกมาได้วะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวลินไว้ต่อ โอเค รู้สึกว่าจะมีลูกค้า VIP มาเอาอะไรเอาชีสหรือไวน์ เฮ้ยมาสองท่านชีสสองโอเค จัดมาแล้วก็ ฝั่งนี้เบียร์เอา พอโอชิตเอ้าโอชิตไปให้ใครวะนั่น เบียร์กับอะไรเมื่อกี้เบียร์กับไส้กรอกโอเค ไส้กรอกหมดแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยวลูกค้ามาอีกแล้ว เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้ต้องปิดร้านแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวไว้เหลือเวลาไว้เตรียมของใช่ก็คือกว่ามันจะถึงเช้า ใช้เวลาเตรียมของนานพอสมควรนะเพราะว่าแบบ ทั้งชีสทั้งเนื้อย่างแล้วก็แบบซุปอีกไส้กรอกเบียร์ กลัวจะไปเทอะไรนู่นนั่นอีก วุ่นวาย
Will someone serve a hungry traveler?
นี่เราต้องแบบเปิดร้านให้เป็นเวลาแล้วก็เปิดให้เป็นเวลา เอาละลูกค้าออกจากร้านไปหมดแล้วก็ได้เวลาเก็บร้านแล้วก็เดี๋ยวไปเตรียมของรอ แล้วก็นางฟ้าติดบั๊กอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยมันติดบั๊กบ่อยจังวะ โอเคส่วน VIP ก็หมดแล้วครับ ก็เหลือแค่ เตรียมของสำหรับพรุ่งนี้อีกแล้วก็ตอนนี้ก็คือต้องไปเคลียร์ quest ก่อนที่จะไปอัปเกรดขั้นต่อไปเดี๋ยวก่อนมันอัพได้หรือเปล่า โอเคไม่ก็คือเราต้องรออีก รอในส่วนของไส้กรอกแล้วก็ ตกใจนึกว่าขโมย ช่วงนี้ขโมยเข้าร้านบ่อยนะ เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อพี่แกเกือบจะแวะแล้วเมื่อกี้ ไปเห็นป้ายพอดีโอ้ป้ายปิดโอเคหักกลับไปเลยเกือบหักไม่ทันเมื่อกี้ โอเคนะครับก็สำหรับการเปิดโรงเตี๊ยมใน part วันนี้เดี๋ยวผมขอลาเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาต่อใน part หน้านะว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมในส่วนของโซน VIP หรือเปล่าหรือร้านเราจะอัปเกรดไปในทางไหนนะครับก็สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมมาถึงท้ายคลิปนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ